เอาละทีนี้นะครับเราไปดูกรณีของ แปด อดีตแกนนำกปปสนะครับซึ่งตอนนี้ยังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ใช่
แปด คนที่ว่านี้เนี่ยนะครับเราไล่เรียงกันอีกรอบหนึ่ง
อ่า
มีคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับมีคุณณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีศึกษาธิการมีคุณพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรีกระทรวง ดี อี เอส
ครับ
นะครับมีคุณถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยคมนาคมมีคุณชุมพลจุลไสยมีคุณอิสระสมชัยนะครับมีร้อยตรีแซมดินเลิศบุตรมีอดีตพุทธอิสระนะครับนายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับซึ่งทั้งแปดคนนี้ถูกนำตัวไปคุมขังแต่เมื่อช่วงเย็นวาน
ครับ อืม ใช่เรียกว่าค่ำๆเลยแหละพอพอหลังจากที่ศาลเขาพิพากษาแล้วเนี่ยก็มีกระบวนการนิดนึงระหว่างรอแล้วก็ส่งตัวไปจริงๆเนี่ยสักประมาณสักสองสามทุ่มแล้ว
ที่ อ่า ครับ คือสามสิบเก้าคนเมื่อวานนี้ที่มารายงานตัวเนี่ยส่วนหนึ่งถูกยกฟ้องสิบสองคน
อืม ใช่
อีกส่วนหนึ่งได้รับการประกันตัวได้วงเงินคนละ หกแสน บาท
ใช่
ส่วนแปดคนนี้เนี่ยเป็นแปดคนที่ศาลชั้นต้นบอกว่าให้อำนาจศาลอุทธรณ์ในการพิจารณาดีกว่า
อืม อืม
นะบอกว่าศาลอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณา
ก็เลยต้องฝากไว้ก่อน
ใช่แล้วเมื่อวานนี้ศาลอุทธรณ์ไม่ทันอยู่แล้วฮะ
อ่า ครับ
เสร็จกว่าจะทราบกันเนี่ยก็โอ้โหหกโมงทุ่มหนึ่ง
อืม อ่าและนี่เป็นภาพนะฮะตอนที่ตอนที่ทั้งหมดเนี่ยรอรอที่จะไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็คือทางญาติเขาก็เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้เพราะต้องอย่าลืมเมื่อวานเนี่ยทุกคนที่ไปเนี่ยแต่งตัวคือแต่งตามหลักก็คือแต่งสูทใส่สูทอะไรไป
ใช่ อ่า ใช่ ผมว่าวันใส่สูทกันครบเลย
อ่าแต่ทีนี้พอพิพากษาปุ๊บต้องไปเรือนจำแล้วเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนชุด
ฮะ
และแต่ละคนก็เปลี่ยนเป็นเรียกง่ายๆชุดลำลองอ่ะชุดฟุตบอลเป็นเสื้อโปโลบ้างเสื้อบอลบ้างกางเกงขาสั้นนะอย่างภาพคุณสุเทพก็จะเป็นสวมใส่เสื้อเหลือง
กางเกงขาสั้น อืม
แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นไปแล้วนี่ฮะมีมีเรียกว่าเป็น เอฟ ซี แล้วกันเป็นมวลชนกปปส ก็มารอรับแล้วร้องเพลงด้วยนะ
ฮะ
ให้กำลังใจลุงกำนัน
เพลง
สู้เข้าไปอ่ะ
อย่าได้ถอย
เขาชื่ออะไรนะชื่อเพลงอะไรสู้เข้าไปอย่าได้ถอยเออนั่นแหละเพลงนั่นแหละอ่าก็มาร้องแล้วก็ทั้งหมดก็ค่อยๆเดิน
อันซ้ายนั่นคุณถาวร
อันนี้มีคุณถาวรใช่
อ่าขวานั่นคุณสุเทพ
คุณสุเทพอ่า
นะฮะ
แล้วก็คุมตัวไป ก็ผมเข้าใจว่าน่าจะถึงเรือนจำเกือบเกือบสี่ทุ่มแล้วนะ
อืม
เมื่อคืนอ่ะ
ครับ
ก็ไปฝากขังไว้
ทีนี้ฮะ
อืม
ทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับคุณกฤษกระแสทิพย์นะครับบอกว่าหลังจากรับตัวทั้งแปดคนเข้าไปเนี่ยนะครับเรือนจำก็ปฏิบัติตามระเบียบคือการตรวจร่างกายนะฮะเปลี่ยนชุดนะครับเป็นชุดแต่งกายของเรือนจำแล้วก็เอาไปขังที่แดนสองซึ่งเป็นห้องกักโรคนะฮะ ตอนนี้เนี่ยใครที่เข้าในเรือนจำก่อนหน้านี้กลุ่มราษฎรเข้าไปนะ
อ่ะก็เหมือนกัน
ก็ต้องไปดูอาการก่อน
ใช่
นะฮะขังไว้กักโรคก่อนนะครับ
อืม
ก็รับประทานอาหารของเรือนจำที่จัดให้นะครับเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่ก็อธิบายวิธีการขั้นตอนกฎระเบียบในเรือนจำนะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ย ทางผู้จัดการเรือนจำบอกว่าก็ยังไม่ได้มีการให้ได้พบกันนะครับคือญาติเนี่ยยังไม่อนุญาตให้เยี่ยม
อืม
ไม่อนุญาตให้เยี่ยมแบบเจอหน้าแต่ให้เยี่ยมแบบวิดีโอคอล
อืม
ให้ผ่านวิดีโอคอลได้นะครับเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ก็เลยมีทนายความ นะมีทนายความแล้วก็มีญาติญาตินะครับ ไปเยี่ยมคือ มันมีรายงานว่าคุณณัฐพลทีพสุวรรณ คุณพุทธิพงษ์ปุณกันสองคนนี้นี่นะครับมีความเครียด มีความเครียดพอต้องไปนอนเรือนจำคืนแรก
อืม ครับ
มีความเครียดนะฮะมีความกังวล เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นการเข้าไปในเรือนจำครั้งแรก
ผมว่าเป็นใครก็เครียดนะ
ฮะ
แล้วจากชีวิตที่ก่อนวันหนึ่งหน้านั้นเป็นรัฐมนตรีอ่ะ
ใช่ใช่
แล้ววันต่อมาต้องไปนอนเรือนจำอ่ะ
ไปเป็นนักโทษ
เออมันก็เครียดนะ
ใช่ไหมสถาสถานะต่างกันฟ้ากับเหวเลย
เออ เออ
นะก็รายงานบอกสองคนนี้เครียดมากนะครับก็ทางเรือนจำเนี่ยเข้าไปคุยด้วยก็เข้าไปพยายามพูดคุยให้เกิดความผ่อนคลาย
อืม อืม อ่า
แล้วก็แนะนำนะครับว่าให้ค่อยๆปรับตัวนะครับให้ค่อยๆปรับตัว วันนี้เนี่ยในตอนเช้านี่แหละครับก็มี ทนายความมีกลุ่มญาตินะครับของแนวร่วมเนี่ยนะครับกลุ่มกปปสเนี่ยเขาก็ไปเยี่ยม
อืม
เดินทางกันไปเยี่ยมนะครับ แต่ว่าทางอย่างที่บอกครับทางที่ผบ.เรือนจำก็พูดว่าเขาไม่ได้ให้เจอหน้ากันนะเขาให้ผ่านระบบวิดีโอคอล
ใช่ อืม
นะ video conference นะครับ ซึ่งคุณพัชรินทร์ ซำสิริพงษ์เนี่ยครับโฆษกพลังประชารัฐแล้วก็เป็นสสกรุงเทพก็บอกว่าพอไปคุยเนี่ยก็รู้เลยว่าทุกคนเนี่ยมีอาการเครียดอยู่บ้าง นะครับซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ
ใช่
อยู่ดีที่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ ขณะที่หมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะรักษาการหัวหน้ากลุ่มไทยภักดีหมอวรงค์เนี่ยบอกว่า ยังเห็นคุณสุเทพเนี่ยนะฮะกับแกนนำอีกส่วนหนึ่งยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นะครับยังชูไม้ชูมือแสดงสัญลักษณ์ต่อสู้ของกปปสอยู่ก็เชื่อว่ากำลังใจดีนะครับส่วนกลุ่มญาติที่ไปเยี่ยมหลายคนก็เสียใจก็เสียใจที่เห็นคนในครอบครัวเนี่ย
อืม
ต้องถูกคุมขังนะฮะสสประชาธิปัตย์คุณรังสีมารอดรัศมีก็ไป
คุณรังสิมานี่เป็นหนึ่งในจำเลยด้วยนะ
อ่าใช่
เป็นหนึ่งในจำเลยด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อวานสุดท้ายเนี่ยศาลยกฟ้อง
อืม
ศาลยกฟ้องก็ไม่ต้องถูกเข้าไปในเรือนจำคุณรังสิมาเนี่ยฮะก็ไปเยี่ยมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแล้วก็บอกว่าคือพอไปถึงเนี่ยมีคนมารอเยี่ยมเนี่ยเยอะ
อ
ก็เลยืได้พูดคุยแค่กับคุณพุทธิพงศ์แล้วก็อดีตพระพุทธอิสระนะครับก็คุณรังสิมาบอกก็คุยแล้วเนี่ยก็เห็นว่าทั้งหมดสุขภาพยังดีอยู่นะสุขภาพจิตยังดีแม้ว่าจะมีลักษณะคืออิดโรยอยู่บ้าง
ม
เพราะว่าน่าจะเกิดจากการที่พักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม
ก็เลยได้ขอให้ญาติเนี่ยนำยารักษาโรคประจำตัวมาให้รวมถึงเอกสารใบรับรองเกี่ยวกับการรักษานะครับก็มาให้กับทางเรือนจำ เพื่อเตรียมขอรับการรักษาต่อแล้วก็ได้แสดงความเป็นห่วงนะครับเรื่องการยื่นการขอประกันตัวเพราะว่าถ้าคุณรังสิมาบอกถ้าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ประกันตัวเนี่ยเกรงว่าจะต้องถูกคุมตัวอย่างน้อยในอีกสามวัน
เออเป็นวันหยุด
อีกสามวันเพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหม
อืม
แล้วก็ต่อเสาร์อาทิตย์
ครับ
มันก็จะเป็นสามวันทนายจึงทนายความจึงจะสามารถยื่นขอประกันตัวในครั้งที่สองได้อันนี้เป็นความกังวลที่คุณรังสิมาบอกในช่วงเช้า
อืม
นะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยสภาพจิตใจทุกคนยังดีอยู่นะแม้ว่าจะอิดโรยอยู่บ้างนะครับ ขณะที่ทางคุณราเมศรัตนชเวงนะครับโฆษกพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นทีมทนายความด้วยในการว่าความนะครับของกลุ่มแกนนำกปปส.ครั้งนี้วันนี้คุณราเมศก็มาคุณราเมศบอกว่ามีทนายความสองกลุ่มเข้าไปพูดคุยถึงแนวทางการยื่นประกันตัวต่อศาลอุทธรณ์แล้วก็มีการเตรียมเอกสารไปยื่นแล้วช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งก็คาดหวังว่าจะได้รับการประกันตัวนะครับ ส่วนกรณีของคุณถาวรเสนเนียมเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย คุณราเมศยืนยันบอกยังไม่พ้น สมาชิกภาพการเป็นสส
อืม
เนื่องจากศาลอุทธรณ์ยังไม่มีคำสั่ง ว่าจะปล่อยตัวหรือไม่ปล่อยตัวชั่วคราวนะ
อืม
ขณะที่ทางฝั่งของทนายคนหนึ่งนะครับคุณสวัสดิ์เจริญผลนะฮะทนายความอดีตแกนนำกปปส บอกว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยยังมีกำลังใจที่ดีเข้าใจและยอมรับกระบวนการยุติธรรม
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยได้มอบหมายนะฮะให้ทีมทนายเนี่ยดำเนินการประกันตัวตามขั้นตอนทางกฎหมายโดยไม่ต้องวิตกกับคนข้างในทุกคนสามารถอยู่ได้สบายเหมือนคนทั่วไปแม้ว่าจะมีโรคประจำตัวกันหมดส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับคุณสวัสดิ์บอกว่าวันนี้รอศาลอุทธรณ์พิจารณาให้ประกันตัว คาดว่าตอนนี้สำนวนคำร้องถูกส่งไปยังศาลอุทธรณ์แล้วซึ่งหลังจากนี้ต้องรอศาลพิจารณาว่าจะได้รับการประกันตัวหรือไม่คาดว่าช่วงบ่ายจะมีความชัดเจนอันนี้แกพูดในช่วงเช้านะครับสำหรับกระบวนการเนี่ยมีกรอบเวลาในสามสิบวันก็ต้องเตรียมคัดคำพิพากษาซึ่งมีเนื้อหาเยอะมากคาดว่าจะใช้เวลา
อืม
สิบถึงสิบห้า วันในการสรุปแต่มั่นใจว่าสิ่งที่ทุกคนทำลงไปเนี่ยนะฮะเป็นไปเป็นไปตามการเรียกร้องตามสิทธินะครับทีนี้มันมีรายงานล่าสุดมาฮะหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าทั้งคุณราเมศ และคุณสวัสดิ์ในฐานะทนายความเนี่ยได้ยื่นนะฮะได้ยื่นไปยังศาลอุทธรณ์แล้วในการขอประกันตัวนะครับล่าสุดเมื่อเวลาสัก สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณเนี่ย คุณสวัสดิ์เนี่ยนะฮะก็ บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งของศาลอุทธรณ์ลงมายังศาลอาญา นะโดยตัวเองเนี่ยจะยังรออยู่ที่ศาลต่อจนกว่าทางศาลอาญาจะแจ้งว่ามีคำสั่งศาลอุทธรณ์ตกลงมาในวันนี้หรือไม่ ทีนี้ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าจริงๆตามขั้นตอนเนี่ยนะฮะ ภายหลังจากหมดเวลาทำการแล้วเนี่ย หากคำสั่งศาลอุทธรณ์ยังไม่ลงมาก็จะต้องรอฟังคำสั่งอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ว่าจะมีคำสั่งศาลอุทธรณ์ส่งไปยังศาลอาญาอีกหรือไม่
อืม
ซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ว่านี้นะฮะ ภายในเวลาทำการเนี่ยคำสั่งศาลยังไม่ลงมา
ครับ
ก็เท่ากับว่าโอกาสวันนี้ที่จะมีคำสั่งปล่อยตัวออกมา น่าจะหมดแล้ว
อืม
นั่นหมายความว่า นะฮะกลุ่มทั้งแปดคนตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษต่อไปอีกอย่างน้อยอย่างน้อยหนึ่งคืน
ครับ
เพราะว่าขั้นตอนในการขอประกันตัวเนี่ยคือทางทีมทนายหรือใครก็ได้สามารถยื่นได้
อืม
ในการขอให้ศาลพิจารณาในการปล่อยตัวนะขอประกันตัวออกมาแต่ขั้นตอนอยู่ตรงนี้ฮะว่า ศาลท่านจะพิจารณาเมื่อไหร่และส่งคำตอบลงมาเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ไม่มีใครทราบ
อืม คือขั้นตอนการยื่นเนี่ยแม้แม้เป็นวันหยุดก็ยื่นได้
ยื่นเมื่อไหร่ก็ได้ ยื่นได้
อ่าเพราะศาลศาลท่านมีเวรอยู่
ใช่
ใช่ไหมฮะก็ก็รับเรื่องได้
ใช่
แล้วก็สามารถไม่ต้องมาที่ศาลก็ได้นะ
อืมเข้าใจว่ายื่นออนไลน์ได้
เอ่อ ยื่นออนไลน์ก็ได้แต่ประเด็นจริงๆที่คุณเอกพัฒน์บอกว่าผู้พิพากษา
อืม อืม อืม
ศาลท่านจะพิจารณาวันไหนอีกเรื่องหนึ่ง
นั่นแหละ
อีกเรื่องหนึ่ง
จะมีคำตัดสินลงมาเมื่อไหร่ว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยอันเนี้ยไม่มีใครตอบได้นอกจากศาลเท่านั้นว่าท่านจะพิจารณาเมื่อไหร่
อืม ครับ
ถ้าท่านเสร็จสิ้นแล้วอาจท่านอาจจะมีธุระอื่นพิจารณาอยู่อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยสามวันก็ต้องรอไปซึ่งระหว่างนั้นทั้งหมดก็ต้องอยู่ในเรือนจำ
อืม อืม ก็ต้องนอนเรือนจำ
อ่านี่แหละ
แต่ที่แน่ๆคืนนี้ต้องนอนเป็นคืนที่สอง
อืม แนวโน้มก็น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ
อ่าเพราะคำสั่งยังไม่ลงมานะฮะคือศาลท่านยังไม่ได้บอกว่าให้หรือไม่ให้ประกันนะแต่คำสั่งมันยังไม่ลงมานะครับยังอยู่ที่ท่านที่ศาลท่าน
อืม ใช่ อืม ใช่ อืม ใช่
ทีนี้ฮะแน่นอนครับว่าพออดีตแกนนำกปปสไป อยู่ในเรือนจำแบบนี้หลายคนก็มาส่งกำลังใจ
โอ้เมื่อวานแฟนคลับนี่เรียกว่าร้องห่มร้องไห้อ่ะ
เออ ใช่มีคุณป้าท่านหนึ่งที่มีภาพนะ
เออ เออเสื้อเสื้อม่วงอ่ะ
ใช่
เออเสื้อม่วงๆอ่ะโอ้ร้องไห้
ตอนรับ รับออกจากใต้ถุนศาล
ใช่
นะแกก็ร้องโหนร้องไห้เอ่อมาดามเดียฮะมาดามเดียก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาแสดงเรียกว่าให้กำลังใจ
ครับ
นะครับคุณวทัญญาวงศ์โอภาสีนะครับโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็บอกว่าการต่อสู้ของกปปสเนี่ยไม่ได้สู้กับความเกลียดชังแต่ทุกคนสู้ด้วยความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ทุกคนล้วนเสียสละมุ่งมั่นยืนหยัดต่อการเดินทางครั้งนี้เดียขอเคารพด้วยจิตคารวะและส่งกำลังใจไปยังกปปสทุกท่านนะครับนี่มาดามเดีย
อืม
นะฮะอ่าอีกคนหนึ่งฮะอีกคนหนึ่ง คุณนิพนธ์บุญญามณี
ครับ
นะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแล้วก็เป็นรองหัวหน้าของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
อืม
นะคุณนิพนธ์เนี่ยบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องเคารพการตัดสินของศาลนะนะครับทุกคนที่ทำไปตอนนั้นเนี่ยก็ด้วยความมีเจตนาดีต่อบ้านเมืองเมื่อการกระทำผิดนั้นนะเป็นการกระทำผิดกฎหมายก็ต้องนำมาดูเป็นบทเรียนนะเป็นสิ่งที่ต้องนำมาใช้ต่อไปนะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นต่อการกระทำแบบนี้ ตัวเองเชื่อว่าทุกคนทำด้วยเจตนาดีต่อบ้านเมืองในสถานการณ์ประเทศขนาดนั้น จากนี้ขั้นตอนทางกฎหมายก็ดำเนินกันไปนะครับก็คงจะต้องมีการยื่นประกันตัวกันต่อไป
อืม
นะฮะอ่านี่คุณนิพนธ์ อ่าก็พูดถึงนะครับ
ครับทีนี้อีกกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งวันนี้มีความเห็นหนึ่งที่น่าสนใจ
เหตุการณ์นี้ อืม อืม
ก็เลยอยากจะนำมาอ่านให้ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับคือต้องบอกว่าหลังจากที่เกิดกรณีเมื่อวานนี้ขึ้นคือศาลพิพากษาและปรากฏว่าอดีตแกนนำทั้งแปดคนเนี่ยนะถูกนำตัวไปคุมขังฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแน่นอนครับในส่วนของคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ย่อมจะ
อืม
แสดงออกมาในความรู้สึกที่ตรงข้ามกันก็คืออาจจะลักษณะพูดกันตรงๆคือก็มีความดีใจ
ครับ อืม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับกลุ่มแกนนำกปปสนะครับแต่ทีนี้ในเชิงของกฎหมายเนี่ยหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเมื่อศาลตัดสินแบบนี้แล้วแม้จะเป็นศาลชั้นต้นแต่ก็เท่าว่าเท่ากับว่าทุกคนเนี่ยมีความผิดแล้ว
อืม
หรืออย่างในส่วนกรณีของการนำไปฝากขังแบบนี้ก็เท่ากับว่าเหมือนทุกคนก็ตัดสินไปแล้วว่าอาจถูกฝากขังแล้วอะไรลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
แต่ที่มันมีมุมมองความเห็นด้านกฎหมายออกมาแล้วผมว่าน่าสนใจนะครับเป็นความเห็นจากคุณสมชายปรีชาศิลปกุลจากศูนย์วิจัยและพัฒนากฎหมายคณะนิติศาสตร์ม.เชียงใหม่นี่นะฮะอาจารย์สมชายเนี่ยได้โพสต์ข้อเขียนเรื่องคดียังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพกปปส
อืม
อย่าเพิ่งนับศพกปปสนะฮะโดยอาจารย์สมชายบอกว่าแม้ศาลอาญาจะได้มีคำพิพากษาจำคุกแกนนำกปปสแปดคนแล้วอาจทำให้เกิดความเข้าใจว่าบัดนี้กระบวนการยุติธรรมได้ทำหน้าที่ในการตัดสินคดีอย่างเป็นอิสระและตรงไปตรงมา แต่อาจารย์บอกว่า พึงระลึกว่าคำตัดสินดังกล่าวเพิ่งจะเป็นศาลชั้นต้นเท่านั้นยังมีชั้นอุทธรณ์และฎีกาต่อ ซึ่งต้องใช้อีกไม่น้อยนะฮะและคำตัดสินในศาลชั้นต้นมิได้เป็นหลักประกันว่า จะทำให้ศาลชั้นต้นเอ่อจะทำให้ศาลชั้นต่อไปมีคำตัดสินในลักษณะเดียวกันมีหลายคดีที่คำพิพากษาของศาลสูงกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น
อืม
นอกจากนี้ในคำพิพากษายังได้ยกฟ้องจำเลยทั้งหมดในข้อหากบฏอันเป็นข้อหาที่ร้ายแรงที่สุดคือตอนนี้ที่โดนคุมขังกันอยู่เนี่ยข้อหาคือขัดขวางการเลือกตั้งนะฮะ
อืม
แต่ในข้อหากบฏเนี่ยเมื่อวานเนี่ยคือยกฟ้องหมดนะ
ครับ
ซึ่งเนี่ยอาจารย์สมชายบอกนี่ซึ่งมันเป็นข้อหาที่ร้ายแรงที่สุดด้วยการอ้างอิงถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่เคยตัดสินว่าการเคลื่อนไหวของกปปสเนี่ยเป็นการชุมนุมโดยสันติแต่ลงโทษในข้อหาอื่นที่มีโทษเบากว่าอาจารย์บอกถ้าจะเปรียบให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือเหมือนการฟ้องคนร้ายที่ยิงคนอื่นตาย
อืม
โดยศาลยกฟ้องข้อหาฆ่าคนตายแต่ลงโทษด้วยข้อหาพกพาอาวุธในที่สาธารณะ
อืม
ดังนั้นโทษที่กำหนดให้กับแกนนำทั้งหมดจึงมีระยะเพียงเวลาไม่กี่ปี นั่นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งกรณีการประกันตัวกรณีการประกันตัวนับเป็นความเข้าใจผิดว่าบุคคลทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รับการประกันตัวจากคำพิพากษานั้นทางศาลอาญาเนี่ยได้ส่งคำร้องขอประกันตัวให้กับศาลอุทธรณ์เป็นผู้ตัดสินซึ่งเข้าใจว่าน่าจะทำทำการพิจารณาได้ในระยะเวลาที่ไม่นาน
อืม
การประกันตัวนี้จะเป็นภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างมาก แม้การประกันตัวจะสามารถกระทำได้ตามกรอบของกฎหมายแต่ถ้าหากอนุญาตให้ประกันตัว ก็ย่อมจะเกิดคำถามที่แรงขึ้นต่อกรณีของสี่ผู้ต้องหากลุ่มราษฎร
ครับ
อ่าซึ่งไม่ได้รับการประกันตัวก่อนหน้านี้ แม้จะใช้หลักทรัพย์ที่มากเป็นหลักประกันก็ตามสองมาตรฐานก็จะเป็นตาประทับแก่ผู้ทำหน้าที่สืบต่อไปแต่นั่นแหละถ้าหากไม่ให้ประกันตัวก็เท่ากับว่านักรบเสื้อเหลืองก็สามารถติดคุกได้เช่นกันภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่จะเกิดขึ้นนี้ล้วนเป็นผลมาจากความไม่อยู่กับร่องกับรอยของผู้ใช้อำนาจในการตัดสินเองมิใช่อื่นใดเลยนี่คือความเห็นที่อาจารย์สมชายแสดงออกมาสองประเด็นอย่างที่บอกคือหนึ่งประเด็นว่านี่เป็นแค่คำตัดสินของศาลชั้นต้นเท่านั้น
อืม ครับ อ่า
ศาลยังมีศาลอุทธรณ์
ครับ
ยังมีศาลฎีกา
อืม
ซึ่งหลายคดีมันเคยพลิกมาแล้วมันเคยพลิกมาแล้ว
ฮะ
ส่วนเรื่องการประกันตัวเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นการกระทำเพื่อมันไม่ให้เกิดสองมาตรฐานเท่านั้นเพราะต้องอย่าลืมว่าสี่แกนนำราษฎรก็ยังอยู่ในเรือนจำ
อืม ใช่
ยังเป็นการฝากขังอยู่
ทีนี้เรื่องที่ต้องคุยกันต่อก็คือเรื่องของ
อืม
สภาวะความเป็นสส
อืมใช่
ใช่ไหมเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยหลุดแน่นอน
อ่ะเมื่อวานนี้ไงที่อ่านไปเนี่ยตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวรรคเจ็ดเนี่ยถ้ารัฐมนตรีโดนคำพิพากษาแม้จะยังไม่ถึงที่สุดเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
หลุดทันทีแต่สสเนี่ยต้องรอให้ถึงที่สุดก่อน
หลุดทันที อ่าแต่ประเด็นคือว่ามันก็มีข้อกฎหมายต่อ
อ่า อ่ามันมีข้อยกเว้น
อ่าเขายกเว้นกรณีที่ถูกจำคุก
อ่า ครับ
กรณีที่ถูกจำคุกโดยคำสั่งศาลใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ก็จะถือว่า ต้องหลุดจากการเป็นสสด้วย
คือถ้าถูกจำคุกแต่คดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ย
อ่า
มันก็ยังใช้เอกสิทธิ์ได้
อืม
แต่มันจะมีกรณีบุคคลบางบุคคลในคำสั่งที่ออกมาเมื่อวานนี้ที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์
อืม
อันนี้แหละก็มีโอกาสสูงเหมือนกัน
คือเพิกถอนสิทธิ์เนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะถูกหลุดออกจากเป็นสส
ค่อนข้างชัดเจนว่าสสเนี่ยเป็นต่อไม่ได้
ใช่ใช่
เป็นต่อไม่ได้
ใช่
นะฮะ
คือประเด็นนี้มันมาจากวันนี้แหละเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปไล่กันมันมาจากวันนี้ที่มันมีการพูดคุยกันในเรื่องของเอ่อเอกสิทธิ์ของการเป็นสสเนี่ยนะฮะอ่า
อืม คือคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมมาที่ต้องคุยกันเรื่องนี้ต่อเพราะว่าแน่นอนนะครับว่า
ครับ
มันก็จะมีการปรับครม.ต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่านอกจากปรับครม.แล้วเนี่ยคนที่เป็นสสแล้วหลุดนะเพราะถูกจำคุกเนี่ยก็ต้องไปเลือกตั้งใหม่
อ่าเพราะมันมีสสเขต
อ่า
อ่าใช่ใช่
ก็ต้องไปเลือกตั้งใหม่
ครับ
ส่วนสสปาร์ตี้ลิสต์ก็เลื่อนขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมก็เลื่อนกันขึ้นมาทีนี้ฮะทีนี้วันนี้ไปเจอนายกรัฐมนตรี ก็เลยถามนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยท่านนายกฮะ ท่านจะปรับครม.หรือเปล่า
ครับ
ท่านจะปรับครม.ปรับเล็กปรับใหญ่ปรับอย่างไรท่านจะเอายังไง
ครับ
นะฮะนักข่าวก็ถามนะฮะ คือนายกก็บอกว่าอ้าวมันก็ชัดอยู่แล้วไงมันก็ชัดอยู่แล้วไงต้องปรับสามตำแหน่งไง
อ๋อ
เพราะมันไม่มีคนไง
ใช่
สามตำแหน่งที่ว่างลงเนี่ยต้องปรับแน่ๆแต่ยังไปไม่ถึงขั้นตอนนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือต้องแต่งตั้งรัฐมนตรีมารักษาราชการแทนก่อน เดี๋ยวจะนำเข้าครม.สัปดาห์หน้า
อืม
นะครับสองมีนาคมจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้พรรคการเมืองมานั่งคุยกันมาหารือกันตำแหน่งไหนที่มันขาดหายไปมีข้อตกลงกันอย่างไรแล้วพรรคร่วมก็เสนอรายชื่อมาให้นายกเนี่ยตัดสินใจอีกครั้ง
ครับ
นะท่านบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมันตัดสินใจเร็วไม่ได้
อืม
มันเป็นเรื่องของการเมืองนะหลายอย่างมันต้องนำเข้าครม.ด้วย
ใช่
อ่าพูดง่ายๆคือ ต้องยอมรับจากทุกฝ่ายอ่ะ
อืม
ใช่ไหมอยู่ดี
ก็ต้องเกลี่ยกันให้ลงตัว
ใช่ใช่
เออ
นี้ก็เลยถามว่าเออแล้วที่จะปรับเนี่ยท่านจะปรับเฉพาะสามตำแหน่งนี้หรือท่านจะปรับภาพรวมทั้งหมดนายกบอกเดี๋ยวขอคิดอยู่กำลังคิดอยู่
ครับ
ยังไม่ฟันธงว่าจะปรับแค่ไหนจะสามตำแหน่งหรือจะทั้งหมดนะแล้ววางกรอบไว้อย่างไรนายกบอกก็บอกให้ทุกคนไปคุยกันแล้วนะฮะพรรคพลังประชารัฐในฐานะแกนนำเนี่ยก็ต้องไปคุยกับพรรคร่วมด้วยแต่ละพรรคก็ต้องเตรียมตัวมาเตรียมการมาเตรียมคนมานะครับแล้วก็มาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมาคัดเลือกกันนะครับส่วนสัดส่วนจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าคุณเอกพัฒน์บอกเมื่อสักครู่นี้บอกมีบางพรรคอ่ะพรรคภูมิใจไทยอ่ะอ่ะภูมิใจไทยอ่ะเขาได้สสเพิ่มอ่ะจากกรณีของก้าวไกลใช่ไหม
อืม เออ เขาก็เสียงดังขึ้นมาหน่อยอะไรไหม
เออเขาก็จะรู้สึกอ้าวสสฉันเยอะเก้าอี้ฉันต้องเยอะสิ
ใช่
โอกาสปรับครั้งนี้เนี่ยมันควรจะเป็นของฉันหรือเปล่า
อ่า
นะสัดส่วนจะเปลี่ยนหรือเปล่านายกบอกนี่ยังไม่ได้คุยกันนะ
ครับ
ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ทำงานกันมาได้ไม่กี่เดือนยังไม่ถึงปีเลยนะจะมาปรับครม.เนี่ยมันก็ต้องคุยกันก่อนทำให้ดีที่สุดแล้วเร็วที่สุดด้วย
อืม แต่เหมือนฟังดูนายกแกก็เปิดทางอยู่นะคือแกก็ไม่ได้บอกว่าอ่ะปรับแค่สามนะแต่เดี๋ยวบอกบอกขอดูก่อน
อืม ใช่ก็เปิด ฮะ
เออ
เนี่ยแล้วนายกบอกว่าถามนายกว่าแล้วมันมีแรงกดดันหรือเปล่านะครับแรงกดดันเกิดขึ้นไหมที่แต่ละพรรคต้องการสลับเก้าอี้กันเนี่ยนะฮะนายกบอกไม่มีนะฮะใครจะกดดันเราเรื่องนี้อยู่ที่ผม
อืม ครับ
อยู่ที่ตัวเองนะฮะ
อืม
ถามว่ามีใครสอบตกหรือเปล่านายกบอกคนถามนั่นแหละสอบตก
ใคร
นักข่าวไง <laughs> นักข่าวสอบตก
อยากรู้เหมือนกันนะใครถามท่านนายก
เออ
บอกสอบตกนะเออแต่ก็เป็นท่าทีที่ที่น่าสนใจคือคือท่านนายกพยายามจะเน้นย้ำบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจในการปรับ
เออ
ครม.ใครจะปรับอะไรก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยคนตัดสินใจคือผม
ใช่ เออ
คือผมแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าท่านนายกเองก็เหมือนเปิดเปิดช่องไว้นิดๆบอกว่าเออก็เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนไม่ได้ปรับแค่สามไง
คือเสนอรายชื่อกันมา
เออเสนอเสนอรายชื่อกันมาก่อนส่วนว่าจะเข้าล็อกลงล็อกไหมจะลงตัวไหมอ่ะเดี๋ยวขอตัดสินใจขอตัดสินใจนะทีนี้เรื่องของตำแหน่งที่มันว่างไปเนี่ยตอนนี้มันยังแต่งตั้งไม่ได้ไงใช่ไหมรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องหาคนมาทำงานแทนนักข่าวก็ไปเจออาจารย์วิษณุเครืองามนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ไปถามอาจารย์วิษณุว่าอาจารย์ครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสรุปยังไงและจะแบ่งการทำงานอะไรอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นรวมถึงยังเป็นคำถามที่ถามไปด้วยที่คุณกุลพัฒน์ถามไปว่าไอ้กรณีสสเนี่ยคือรัฐมนตรีมันเคลียร์อยู่แล้วแหละว่าหลุดแน่สามคนเนี่ยตามกฎหมายที่มีอยู่แต่กรณีสสเนี่ย
พูดง่ายๆอ่ะ อืม อืม ใช่ใช่ อืม อืม ฮะ
บางคนเนี่ย เอ่อเขาใช้เอกสิทธิ์สสคุ้มครองได้ไหม
อืม
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าตอนนี้ยังอยู่ในสมัยประชุมนะ
ใช่ใช่
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยมันยังสามารถใช้เอกสิทธิ์สสในการคุ้มครองแบบนี้ต้องถูกปล่อยตัวไหมก็เป็นเรื่องหลักที่คุยกันแต่เอาประเด็นแรกก่อนประเด็นเรื่องของการทำงานก่อนนะฮะเรื่องของการทำงานกับตำแหน่งเก้าอี้ที่ว่างลงไปของรัฐมนตรีเนี่ยจะว่าอย่างไรนะครับจะมีการแบ่งการทำงานอย่างไรเรื่องนี้นะฮะอาจารย์วิษณุบอกว่ามันไม่ยากอะไรเลยไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะเพราะว่ามติครม.ตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยกรณีที่รัฐมนตรีว่าการทำงานไม่ได้ปฏิบัติงานไม่ได้ก็ให้รัฐมนตรีช่วยขึ้นมารักษาราชการแทน
อืม อืม
เช่น กระทรวงศึกษาเนี่ยคุณณัฐพลออกไปแล้ว
ครับ
นะก็ให้รัฐมนตรีช่วยก็คือคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการชั่วคราวก่อนนะครับ
อืม
ส่วนกระทรวงดีอี
ครับ
นะคุณพุทธิพงษ์เนี่ยไม่มีรัฐมนตรีช่วยก็ตามหลักเนี่ยจะเป็นทางศึกษาธิการแต่ศึกษาธิการก็ไม่มี
เออ
ไม่มีเฮดไม่มีหัวตอนนี้ก็เลยต้องให้ทางวัฒนธรรมคือคุณอิทธิพลคุณปลื้ม
ครับ โอ
รัฐมนตรี้ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมาทำหน้าที่รักษาราชการแทนไปก่อน
ครับ
ยกเว้นว่าท่านนายกจะมีข้อสั่งการอย่างอื่นนะก็ต้องเดี๋ยวไปว่ากันในที่ประชุมครม.นะครับวันอังคารหน้าสองมีนาคมนี้นะส่วนการรักษาราชการแทนเนี่ยไม่ได้มีกรอบกำหนดเวลาว่าต้องเป็นกี่วันนะ
อืม
ส่วนอ่านี่เป็นคำถามที่คุณกุลพัฒน์ถามเมื่อสักครู่ว่าส่วนสถานะการเป็นสสเนี่ยนะฮะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าตามปกติเนี่ยเมื่อศาลนะฮะเมื่อศาลเนี่ยตัดสินยังไม่ถึงที่สุดให้จำคุกก็จะไม่พ้นจากตำแหน่งแต่หากมีคำสั่งให้ตัดสิทธิการเลือกตั้งก็จะไปเข้าคุณลักษณะต้องห้ามของรัฐธรรมนูญที่ระบุไว้ว่าอยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ก็ต้องพ้นจากการเป็นสสทันที
อืม
อ่าอันนี้เป็นข้อที่อาจารย์วิษณุเนี่ย
คือ
ยกขึ้นมา
คืออาจารย์วิษณุมองว่าถ้าถ้าถูกตัดสิทธิ์เนี่ยหลุดใช่ไหมแต่ถ้ายังไม่ถึงที่สุดโทษยังไม่ถึงที่สุดเนี่ย
อ่า อืม
ก็ยังยังเป็นสสได้
ใช่นี่ไงคือถ้ายึดถ้ายึดตามรัฐธรรมนูญที่บอกไว้เนี่ยมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวรรคสิบสามเนี่ยนะสมาชิกภาพของสสสิ้นสุดลงเนี่ยจะต้องเป็นคำพิพากษาของศาลให้ลงโทษจำคุกถึงที่สุดเท่านั้นก็หมายความว่าต้องไปชั้นฎีกาแล้วเท่านั้น
อืม ใช่
อ่าถึงถึงจะแบบหลุดไม่หลุดนะฮะแต่ว่าถ้ายังอยู่ในกระบวนการอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยถ้าสำสำหรับโทษของการจำคุกอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวต้องรอก่อน
อืม
อ่าต้องรอก่อนนะอันนี้อาจารย์ก็ระบุไว้อย่างนี้แล้วก็บอกต่อว่าส่วนคนที่ศาลเนี่ยไม่ได้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยและโทษจำคุกยังไม่ถึงที่สุดก็จะยังไม่พ้นจากการเป็นสส
อืม
ยกเว้นยกเว้นมีหมายศาลนะฮะให้จำคุกก็ต้องไปดูรายละเอียดทั้งสามสิบเก้าคนว่าเป็นอย่างไรในกรณีที่เป็นสสบัญชีรายชื่อก็ต้องเลื่อนรายชื่อลำดับถัดไปขึ้นมาจะช้าจะเร็วก็มีผลเพราะว่าใกล้ปิดสมัยประชุมทำได้เร็วก็ปฏิญาณได้เร็วทำได้เร็วนะฮะทำหน้าที่ได้เร็วอย่างน้อยเนี่ยเปิดสมัยวิสามัญเพื่อลงมติร่างรัฐธรรมนูญก็จะทำได้นะครับแต่หากยังไม่สามารถเลื่อนขึ้นมาได้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นสส
อืม อืม
ส่วนระบบเขตก็ถ้าใครหลุดไปเนี่ยก็ต้องไปเลือกตั้งใหม่นะครับหากกกตสงสัยก็ยื่นศาลให้รัฐธรรมนูญเนี่ยให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยได้เช่นกรณีคุณเทพไทยที่มันเป็นบรรทัดฐานได้ที่มีการยื่นไปนะฮะทีนี้ไอ้ประเด็นหนึ่งเนี่ยประเด็นหนึ่งคือเมื่อวานนี้พอมันเกิดเคสอย่างนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นเคสใหม่แล้วมันไม่ค่อยเกิดบ่อยนักเนี่ย
อืม อืม
ก็คือว่าโอเคมันจะมีบางส่วนที่เป็นสสที่ถูกคำพิพากษาไปแบบนี้เนี่ย
อ่า
และตอนนี้มันยังอยู่ในสมัยประชุมเนี่ยมันสามารถใช้เอกสิทธิ์สสในการคุ้มครองได้หรือไม่
อืม
อ่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนักข่าวก็เอาไปถามอาจารย์วิษณุนะครับอาจารย์ก็บอกว่า มันมีขั้นตอนที่ต้องขอจากสภาผู้แทนราษฎร เพื่อไม่ให้มีการจับหรือควบคุมตัว
อืม
และการที่กรณีที่มีการคุมตัวคุมขังไปแล้วเนี่ยนะฮะจะมาขอความคุ้มกันย้อนหลังเนี่ยทำได้
อืม
ทำได้ และกรณีที่ถูกคุมขังไปแล้วก็ยังไม่ถือว่าสิ้นสภาพการเป็นสสเพราะอยู่ระหว่างการอุทธรณ์และจำคุกตามหมายของศาล
ครับ
เมื่อถามย้ำว่าคนที่เป็นสสเนี่ยไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและเข้าไปเรือนจำหมายความว่ายังไม่พ้นจากการเป็นสสใช่หรือไม่ อาจารย์วิษณุบอกก็ยังไม่แน่ใจว่าถูกจำคุกโดยหมายศาลหรือไม่หรืออาจจะเป็นการควบคุมตัวธรรมดาและถ้าอ้างว่าคุมคุมกันเนี่ยก็จะต้องปล่อยตัวเพราะกระบวนการมีแตกต่างจากบุคคลทั่วไปนักข่าวก็ย้ำอีกทีนึงว่าการเข้าคุกเมื่อคืนนี้ถ้าเป็นหมายศาลความคุ้มกันของสสจะสิ้นสุดลงไปด้วยใช่หรือไม่
อืม อืม
อาจารย์วิษณุตอบว่าใช่
ฮะ
ทีนี้ทีนี้ผมสรุปอีกทีนึงคือฟังหลายคนฟังแล้วแล้วอาจจะงงอาจจะงงว่าสรุปอย่างไรคือโอเครัฐมนตรีนี่เคลียร์แล้ว
อืม ฮะ
เคลียร์ว่าถ้าโดนโดนคำสั่งโดนคำพิพากษาเนี่ยหลุดแน่นอน
จุดจากเก้าอี้
หลุดจากเก้าอี้แน่นอนแต่ส่วนของสสอย่างที่ผมอ่านไปตามกฎหมายที่มันว่าไว้เนี่ยถ้าคำตัดสินของศาลออกมาแล้วยังไม่ถึงที่สุดก็คือยังไม่ถึงศาลฎีกาเนี่ย
อืม อืม
สสมาชิกภาพการเป็นสส ก็ยังไม่หลุดลง
ครับ
ยกเว้นยกเว้นอันนี้ยึดตามสิ่งที่อาจารย์วิษณุบอกนะอันนี้ยึดตามสิ่งที่อาจารย์วิษณุบอกก็คือว่าถ้ามีคำสั่งเพิกถอนสิทธิ์ออกมาหลุดทันที
อืม อ่า
หลุดทันที
ซึ่งเมื่อวานนะมีมีหลายคนโดนคำสั่งเพิกถอนสิทธิ์
มีก็คือ มีทางคุณอิสระสมชัย
อ่า
ใช่ไหมฮะมีคุณชุมพลจุลไสย
ครับ
ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ถูกนำตัวไปคุมขังเช่นเดียวกัน
อืม
สองคนนี้ยังเป็นสสอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์คนละห้าปีแบบเนี้ยหลุดสสทันทีหลุดสสทันที
สองคนนี้หลุด อืม
ทีเนี้ยมันจะมีกรณีอย่างเช่นคุณถาวรเสนเนียม
คุณถาวรอยู่หนึ่งในแปดที่ถูกจำคุกเมื่อคืน
คุณถาวรโอเคการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยหลุดไป
ครับ
หลุดไปนะครับแต่ว่าในส่วนของการเป็นสส และคุณถาวรเนี่ยไม่ได้ถูกเพิกถอน
อืม
สิทธิ์ด้วยเพราะฉะนั้นตามสิทธิ์อย่างที่คุณราเมศบอกไปว่ายังเป็นสสอยู่แต่ที่มันมีประเด็นหนึ่งเมื่อกี้ไงที่นักข่าวถามว่า ถ้าเป็นหมายศาลเนี่ยความคุ้มกันของสสจะสิ้นสุดลงไปด้วยใช่หรือไม่
อืม
อาจารย์วิษณุบอกใช่
ฮะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้นะฮะ การที่จะไปคุมขังได้ทั้งหมดแปดคนเนี่ยมันก็ต้องใช้หมายศาล
อืม
และมีหมายศาลออกมา นั่นเท่ากับว่าทั้งหมดแปดคนนะครับในแปดคนก็จะมีสสอยู่ด้วยเนี่ยคนที่เป็นสสทั้งหมดเมื่อคืนนี้ก็สิ้นสุดการเป็นสสลง
อ่า
ตามกฎหมายที่มีอยู่
คือถ้าบอกว่าก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่ในพื้นที่เหล่านั้น
ใช่ ใช่
นะ
ใช่
อ่ะนี่ชัดเจนนะ
อ่า สรุปก็คือว่ารัฐมนตรีหลุด
หลุด
สสในแปดคนที่อยู่ในนั้นน่ะหลุด
หลุดด้วยเพราะมีหมายศาลสั่งขังแล้ว
หมดเลย มีหมายศาลออกมา
นะครับทีนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ
อ่า
คนก็เลยจับตาจับตาต่อผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็จะไปบิ๊กป้อมนะ
อืม
คนก็เลยจับตาต่อว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีสามคนเนี่ยแทนตำแหน่งเนี่ยมีใครบ้าง
เอ้ยเขาเริ่มเขาเริ่มขีดกันแล้วนะ
อ่าสปอตไลท์เนี่ยเขาบอกส่องไปที่เขาเรียกเขามีชื่อแก๊ง
อ๋อ
แก๊งสามช่วย
แก๊งสามช่วยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กำลังจะบอก
ไม่ใช่สามชาติ อ่า
แก๊งสามชาตินะเออ
แก๊งสามช่วยฮะแก๊งสามช่วยมีใครบ้างครับผู้ชมฮะแก๊งสามช่วยมีคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์
ครับ อ๋อช่วยแรงงาน
รัฐมนตรีช่วยแรงงาน
อ่า
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ช่วยเกษตร
ช่วยเกษตรคุณสันติพร้อมพัฒน์
อ่า ช่วยคลัง
ช่วยคลัง
อ่า
นะฮะสามคนนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกเป็นแก๊งสามช่วยเป็นลูกเลิฟเลยเป็น key man สำคัญ
อืม
แล้วก็สามคนนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีใหม่
ครับ
นะครับ เก้าอี้ที่มีคนเริ่มหยั่งเชิงกันว่าร้อยเอกธรรมนัสจะขึ้นไปก็คือกระทรวงดิจิทัล
ดี อี เอส เนี่ยนะ
ดี อี เอส
อา
ธรรม่นัสร้อยเอกธรรมนัสอาจจะขึ้นไป ดี อี เอส
อ่า
คุณนฤมลอาจจะขึ้นไปศึกษาธิการ
อ๋อ
อืม
นี่เริ่มมีการกะเกงกันแล้วนะ
ใช่ส่วนคุณสันติเนี่ยเขาช่วยคลังอยู่แล้วก็คงจะไม่มูไปช่วยคมนาคมหรือเปล่า
อ่า ก็ไม่แน่
เออใช่ไหม
ครับ
นี่รอดูนะฮะสามแก๊งสามช่วย
แก๊งสามช่วย
นะจะได้ไปหรือเปล่า
ไอยผมชอบชื่อผมชอบชื่อแก๊งจังเลยอะ
เออแก๊งสามช่วย
แก๊งสามช่วย
ดูจบแล้วนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube Matichon TV ครับการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube Matichon TV เป็นของทุกคนครับ